สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาติดเครื่องดำน้ำกันค่ะ ตอนที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าท่านใดสนใจเนาะฟังแบบ spoil แล้วก็แบบวิเคราะห์ก็สามารถไปฟังกันได้ที่ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ แยกช่องให้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนที่ ยี่สิบหก ค่ะงานแต่งงานก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วก็ฟ้านรัวๆนั้นเป็นผู้ดำเนินพิธีการนะคะ ก็เสียงของนางก็แหลมชัดคมดีมากค่ะ ฟ้านเสียนั้นเอ่ยขึ้นก่อนทำพิธีนะคะ โดยขอให้ แม่เลี้ยงนะคะ หลิวลู่อี้นั้นไปนั่งกับฟ้านเจียนค่ะ หลิวลู่อี้นางก็ตกใจมากเลย เพราะนางนั้นมีฐานะเป็นแค่อนุของฟ้านเจียนเท่านั้นเองค่ะ นางนั้นตามธรรมเนียมแล้วไม่สามารถจะรับการคุกเข่าคารวะจากฟ้านเสียนได้นะคะ นางนั้นทำได้เพียงแค่ยืนอยู่ข้างๆ แต่ฟ้านเสียนก็ปฏิเสธค่ะ เขาต้องการให้หลิวลู่อี้นั้นเข้าไปนั่งนะคะ ข้างฟ้านเจียน เขาไม่เคยคิดว่าหลิวลู่อี้นั้นเป็นแค่อนุของฟ้านเจียนมานานแล้วนะคะหลินหวันเอ๋อเองก็ยิ้มพอใจอยู่ภายใต้ผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อหลิวลู่อี้นั้นเข้าไปนั่งคู่กับฟ้านเจี้ยนนะคะ พิธีก็ดำเนินต่อไปจนงานแต่งงานก็เสร็จสิ้นลง ฉากนี้ก็มีความซึ้งมากๆเลยค่ะ จักรพรรดิชิ่งเองก็ได้ส่งป้ายประกาศเกียรติคุณอวยพรมาให้นะคะ ที่เขียนด้วยลายมือของจักรพรรดิชิ่งเองเลยเขียนว่าคู่รักร้อยปีค่ะเป็นของขวัญแสดงความยินดี ซึ่งก็ถือเป็นเกียรติที่ไม่เคยมีใครได้รับมาก่อนอย่างเป็นทางการ ฟานเจียนก็นำทั้งครอบครัวนะคะ มาร่วมกันคุกเข่าลงคารวะขอบพระทัยฮ่องเต้ค่ะเมื่องานเสร็จสิ้นทุกคนแยกย้ายกันกลับ ทางด้านเย่หลิงเอ๋อแล้วก็หลี่เฉิงเจ๋อก็ออกมาจากไอจวนตระกูลฟ้านพร้อมๆกันนะคะ เย่หลิงเอ๋อนั้นก็เอ่ยขอบคุณองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อที่เขานั้นไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องการตายของหลินกงในงานแต่งงาน องค์ชายรองเองนะคะ ก็บอกว่าเขานะโดยปกติแล้วเขาเกลียดฟ้านเสียนอย่างสุดซึ้งเลย คือแบบเกลียดแบบลึกสุดใจ แต่เขาไม่ต้องการทำลายงานแต่งงานของหลินหวานเอ๋อน้องสาวของเขานะคะ จากนั้นเขาก็บอกเย่หลิงเอ๋อว่าเออเขาคงไม่ได้ไปส่งเจ้าที่บ้านนะเย่เย่หลิงเอ๋อเองก็บอกไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าหลังจากที่บอกลากันแล้วนะคะ เย่หลิงเอ๋อเองก็เดินไปได้สักครู่เดียวก็หันกลับมาแล้วก็เสนอตัวที่จะไปส่งหลี่เฉิงเจ๋อนะคะ กับคฤหาสน์กลับบ้านของเขาอะค่ะ หลี่เฉิงเจ๋อก็บอกอ่ะโอเครบกวนเจ้าแล้วนะคะ <laughs> คู่นี้ดูมีโมเมนต์แล้วนะคะ ก็ดูว่าเหมือนจะมีใจเนาะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามปกติแล้วหลี่เฉิงเจ๋อพวกเรารู้ใช่ไหมที่เขาไม่ไปส่งเย่หลิงเอ๋อก็เพราะว่าถ้าเขาจะไปที่ไหนเนี่ยมันจะต้องได้รับการเคลียร์ทางก่อนนะคะ ให้เหมือนป่าช้าก่อน แต่ทีนี้อันนี้ไม่ได้เตรียมไว้นะคะ เขาก็เลยไม่สามารถจะไปส่งได้ค่ะ ก็กลายเป็นเย่หลิงเอ๋อนะคะ ไปส่งแทนนะคะอ่ะทีนี้ทางด้านฟ้านเสียนแล้วก็ลินวันเอ๋อของพวกเรานะคะ ได้เวลาเข้าหอค่ะ ก็ขณะที่เริ่มจะหวานหวานกันนะคะ ฟ้านเสียนก็ได้ยินเสียง บางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้เตียงด้านข้างค่ะฟานเสียนนั้นก็เดินไปคว้านะคะฟานซือเจ๋อน้องชายที่ซ้อนอยู่ใต้เตียงออกมาค่ะหลังจากที่ไล่ฟานซือเจ๋อออกไปแล้วนะคะฟานเสียนกำลังจะเริ่มหวานหวานอีกค่ะก็มีเสียงดังขึ้นที่บริเวณหน้าต่างนะคะฟานเสียนไปเปิดหน้าต่างตอนแรกกะจะด่าค่ะนึกว่าเป็นฟานซือเจ๋อแต่พอเปิดมาเห็นว่าเป็นต้าเป่านะคะฟานเสียนก็ต้องปรับน้ำเสียงพูดดีๆให้ต้าเป่านั้นไปพักผ่อนเถอะต้าเป่าไม่อยากไปค่ะปฏิเสธดังนั้นหลินหวานเอ๋อจึงต้องพูดเกลี้ยกล่อมต้าเป่านะคะบอกว่าเออให้ไปดูแลของรักของเขานะเออต้าเป่าก็ทำเป็นแบบเออต้าเป่าก็โอเคค่ะนึกได้ว่าเออเขาต้องไปดูแลนี่หว่าก็เลยรีบกลับไปนะคะฟานเสียนก็โล่งใจมากที่ต้าเป่าเชื่อฟังหวานเอ๋อค่ะในขณะที่เขากำลังจะปิดหน้าต่างทันใดนั้นฟานเสียนก็เห็นท่านอาอูจูนะคะยืนอยู่บนหลังคาฝั่งตรงข้ามค่ะเพื่อรอเขานั่นเองนะคะฟานเสียนตื่นเต้นดีใจมากเลยเขาบอกหวานเอ๋อนะให้รอเขาสักครู่เขาจำเป็นต้องออกไปพบคนคนหนึ่งจริงๆฟานเสียนแทบรอไม่ไหวเลยค่ะที่จะไปหาท่านอานะคะแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวที่เขาไปได้ข่าวมาจากท่านเสี่ยวเอินเกี่ยวกับเรื่องของแม่เขาค่ะเสี่ยวเอินบอกเขาว่าเย่ชิงเหมยแล้วก็ท่านอาเนี่ยทั้งคู่มาจากวิหารเทพฟานเสียนก็บอกอุ้ยงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเลยเนาะเดี๋ยวฟานเสียนต้องการจะพาหลินหวานเอ๋อนะคะแล้วก็อาเนี่ยไปที่วิหารเทพด้วยกันหลังจากแต่งงานแล้วค่ะเพราะว่าจะเป็นการช่วยท่านอานะคะค้นหาความทรงจำในอดีตด้วยท่านอาอูจูของพวกเรานะคะได้ยินเนี่ยคือความทรงจำของเขามันก็แบบไม่ประติดประต่อนะคะก็จำได้ไม่ชัดเจนว่าเออมันก็เหมือนกับว่านะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เย่ชิงเหมยนั้นพาเขาไปที่เจียงหนานทีนี้หลังจากการต่อสู้กับขู่เหอนะคะเขาก็ไปที่เจียงหนานแหละเพื่อไปค้นหาความทรงจำที่หายไปแต่ว่าไม่พบอะไรเลยนะคะเขาไม่สามารถจะจำอะไรเพิ่มเติมได้ค่ะในตอนนี้นั้นนะคะกลับกลายเป็นว่ามีหลายคนเลยที่เสียชีวิตโดยฝีมือของคนที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายกับเขาเขาก็คือท่านอาเนี่ยแหละนะคะฟานเสียนก็รีบเอ่ยทันทีว่าเป็นไปไม่ได้เขาไม่เชื่อหรอกว่าท่านอาอู่จูของเขาจะฆ่าคนนะคะฟานเสียนก็คาดเดาว่าฆาตกรต้องเป็นคนที่อยู่ในระดับปรมาจารย์แล้วก็บุคคลคนนั้นจงใจที่จะไม่ใช้พลังปราณค่ะใช้เพียงการฆ่าอย่างฉับพลันด้วยอาวุธนะคะเพราะว่าเป็นการจงใจใส่ร้ายท่านอาอู่จูของเขานี่เองนอกจากนี้ฟานเสียนก็ยังได้บอกกับอูจูว่านี่นะเงาอ่ะองครักษ์เงาต้องการประลองกับอูจูเพื่อเพื่อเรียนรู้นะคะแต่ว่าหาท่านอาไม่พบสักทีค่ะเพราะว่าไม่ปรากฏตัวเลยแล้วเงาก็ยังถามเขาเกี่ยวกับแก่นแท้ของศิลปะการต่อสู้อีกด้วยจากนั้นภาพตัดไปทันทีที่องครักษ์เงานะคะที่ตอนนี้เขากำลังแบบยกหน้ากากขึ้นนิดหนึ่งเพื่อกินซาลาเปา อยู่กับท่านเฟยเจียนะคะท่านเฟยเจียผอมลงเนาะเพื่อนๆเอ่อท่านเฟยเจียเองกำลังนั่งกินบะหมี่ทั้งคู่ดูอารมณ์ไม่ดีแล้วค่ะเพราะว่าเงานั้นนะคะเขามีความค่อนข้างมั่นใจเลยว่าวันนี้อู่จูจะต้องปรากฏตัวเพราะว่าจะต้องมาหาฟ้านเสียนในวันแต่งงานของฟ้านเสียนแน่ๆดังนั้นเขาก็จึงแบบว่าไปที่จวนตระกูลฟ้านแล้วก็รอเวลาค่ะแต่ว่าเฟยเจียนั้นมาเห็นเขาเข้าก็เลยขัดขวางเขาเอาไว้นะคะไม่อยากจะให้เงานั้นเข้าไปรบกวนงานแต่งงานของฟ้านเสียนค่ะเงาก็เลยแบบหงุดหงิดนะคะทะเลาะกับเฟยเจียนี่แหละจนข่าวก็เข้าไปถึงหูของเฉินผิงผิงค่ะก็เฉินผิงผิงเองก็เลยนิ่งนอนใจไม่ได้ต้องออกมายุติการทะเลาะกันนะคะการขัดแย้งกันของพวกเขาสองคนค่ะภาพตัดไปอีกแล้วกลับมาที่อูจูกับฟ้านเสียนตอนนี้อูจูถูกมองว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนตายนะคะได้รับความเดือดร้อนจากการขาดหลักฐานเอามายืนยันที่แน่ชัดค่ะอ่ะภาพตัดไปที่หลินหวันเอ๋อต่อนางรออยู่นานแล้วแต่ก็ไม่เห็นฟ้านเสียนกลับมาสักทีนางตัดสินใจถอดผ้าคลุมหน้าสีแดงออกแล้วก็ออกไปนะคะเดินตามหาฟ้านเสียนค่ะแล้วภาพที่เห็นนะคะก็คือหลินหวันเอ๋อเห็นฟ้านเสียนนั้นคุยกับอูจูอยู่แต่ว่าอยู่ในระยะไกลๆนะคะมองไม่ชัดค่ะอูจูนั้นขอให้ฟ้านเสียนนั้นนำกล่องนะคะที่เย่ชิงเหมยทิ้งเอาไว้ให้เอาไปที่ซางซานแล้วก็ให้ไปพักที่นั่นสักพักหลังจากที่แต่งงานนะคะฟ้านเสียนนั้นก็เสียใจค่ะเห็นท่านอาจะไปเพราะว่าเขาไม่อยากจะให้ท่านอาไปนะคะบอกอาว่าอยากให้เขาอยู่ข้างๆไปตลอดเลยอะตลอดชีวิตได้ยิ่งดีค่ะอูจูบอกไม่ได้มันอันตรายแบบว่าคืออาจจะเป็นไปได้ที่เขานั้นควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะจากนั้นท่านอาอูจูก็จึงล่องลอยเหาะหายแวบไปเลยค่ะต่อมานะคะเมื่อท่านอาไปแล้วเนี่ยฟ้านเสียนก็เดินกลับมาหาหลินหวันเอ๋อที่รอเขาอยู่เขานั้นไม่สบายใจเลยที่เห็นนางถอดผ้าคลุมหน้าแต่งงานออกแล้วนะคะก็เลยจับไอ้ผ้าคลุมหน้านั่นแหละเอามาคลุมเอาไว้เหมือนเดิมก่อนแบบต้องทำตามพิธีเป๊ะๆค่ะจากนั้นฟ้านเสียนก็เป็นผู้ที่เปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวก็คือหน้าของหลินหวันเอ๋อออกนะคะแล้วก็พาหลินหวันเอ๋อนั้นไปในสวนเพื่อไปชมดวงดาวค่ะเพราะว่าเขาจำคำพูดทุกอย่างของของนางได้จากในซีซั่นที่หนึ่งนะคะภาพย้อนมาทันทีค่ะแล้วว่าคือสรุปก็คือหลินหวันเอ๋อนั้นนะคะนางชอบดูดวงดาวในท้องฟ้ายามค่ำคืนมากที่สุดเลยนะคะหลังจากนั้นฟ้านเสียนของพวกเราก็หยิบแหวนคู่ที่เขาเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเองสองวงค่ะเอาออกมาเลยจากนั้นทั้งสองคนก็ทำพิธีแลกแหวนแต่งงานกันนะคะจากนั้นก็อืมอ่ะเราก็เอาเป็นว่าปล่อยให้ฟ้านเสียนกับหลินหวันเอ๋อนะคะเริ่มต้นด้วยการโอบกันกอดกันแล้วก็จูบกันไปเนอะให้เขาแบบเขาหอร่วมรักกันไม่รู้จบไปก่อนนะคะเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะหวังชีเนียนแล้วก็เหล่าเติ้งนะคะมาแล้วค่ะเออหวานชอบเหล่าเติ้งนะแกตลกดีอ่ะทีนี้นะคะทั้งคู่มาแสดงความยินดีค่ะพร้อมกับเหล่าบรรดาเพื่อนร่วมงานจากไอ้กองหนึ่งนะคะแผนกหนึ่งค่ะฟ้านเสียนเห็นว่าดวงตานะคะของเหล่าพนักงานพวกเขานี่แดงเหมือนอดนอนทั้งนั้นเลยก็เลยถามแล้วก็ตระหนักว่าอ๋อ หวังฉีเหนียนนั้นขอให้พวกเขาเหล่านั้นมายืนเฝ้ายามอยู่ที่คฤหาสน์ตระกูลฟ้านเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกมารบกวนก่อกวนในงานแต่งงานนะคะฟานเสียนก็หงุดหงิดค่ะก็เลยลงโทษหวังชีเหนียนนะคะให้หวังชีเหนียนเนี่ยใช้เงินเดือนของตัวเองเนี่ยแหละเลี้ยงเหล้าเพื่อนร่วมงานในแผนกหนึ่งทุกคนค่ะก็แน่นอนว่าหวังชีเหนียนของพวกเรานะคะผู้ผู้ที่มีเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มอบให้เมียเนี่ยก็บ่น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 ไม่แบบไม่รู้จบเลยค่ะลิ้นวันเอ๋อนะคะผู้เป็นฮูหยินของฟานเสียนก็รีบพูดขึ้นมาเพื่อหยุดเหตุการณ์วุ่นวายนี้นะคะคือนางนั้นจะเป็นตัวแทนของฟานเสียนเลี้ยงเหล้าทุกคนเองค่ะลิ้นวันเอ๋อก็กล่าวขอบคุณทุกคนในแผนกหนึ่งที่ที่ลำบากนะคะแบบว่า นางเองก็ยอบกายคารวะด้วยนะคะโอ้โหก็สร้างความซาบซึ้งใจค่ะนอกจากนี้นะคะหลินหวานเอ๋อก็ยังได้กล่าวขอบคุณหวังชีเหนียนเป็นพิเศษด้วยที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็อยู่เคียงข้างกายของฟานเสียนมาโดยตลอดนะคะฉากนี้มีความซึ้งมากเลยค่ะก็คือทุกคนก็บอกว่าพวกเขานั้นยินดีทำงานเพื่อใต้เท้าฟ้านน้อยนะคะก็คือฟานเสียนนั่นเองหลังจากนั้นเหล่าเติ้งค่ะก็เอ่ยขึ้นมาว่าพวกเขาอะรู้ปัญหาของคลังภายในแล้วนะพวกเขาจะช่วยใต้เท้าฟ้านน้อยโดยการพาคนจากแผนกหนึ่งทั้งหมดเนี่ยไปยึดทรัพย์สินของขุนนางทุจริตเอามาเติมเงินที่ขาดหายไปยี่สิบล้านตำลึงค่ะแต่ฟ้านเสียนั้นก็ต่อต้านความคิดนี้อย่างแข็งขันเลยนะคะแล้วก็บอกให้พวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ให้พวกเขานั้นทำงานในส่วนของตนไปตามปกติค่ะต่อมาเมื่อทุกคนแยกย้ายไปหมดแล้วนะคะเหลือเพียงเขากับหวังฉีเนียนฟ้านเสียนนั้นก็เปิดจดหมายค่ะที่เปิดซองแดงอะนะคะเพื่อนๆที่เฉินผิงผิงใส่เอาใส่อะไรบางอย่างไว้ในซองแดงเป็นของขวัญแต่งงานให้กับฟ้านเสียนนั่นแหละค่ะฟ้านเสียนเปิดออกมานะคะมันก็มีเพียงตัวสามตัวอักษรก็คือชิงยู่ถังนะคะอยู่ในนั้นโดยต่อมาเนี่ยพวกเราก็ได้รู้นะคะผ่านละครว่าชิงยู่ถังนั้นเป็นออองค์กรธุรกิจนะคะเป็นเครือข่ายที่ก่อตั้งโดยเย่ชิงเหมยในตอนที่นางมีชีวิตอยู่ค่ะสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับเย่ชิงเหมยสุดๆนะคะคือเย่ชิงเหมยกลายเป็นเศรษฐีที่แบบที่แบบรวยที่สุดในใต้หล้าแห่งนี้ในตอนนั้นเลยนะคะทีนี้หลังจากที่เย่ชิงเหมยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยชิงยู่ถังก็กลายเป็นสมบัติของราชวงศ์ทันทีค่ะชิงยู่ถังนั้นอยู่ในเมืองหลวงแล้วก็มีคนดูแลอยู่ในปัจจุบันนะคะจากนั้นภาพก็ตัดเป็นว่าหวังชีเหนียนพร้อมด้วยฟ้านเสียนนั้นไปที่แห่งหนึ่งนั่นก็คือชิงยู่ถังนั่นเองแล้วก็ผู้จัดการนะคะท่านเย่ต้าผมขาวๆเนี่ยค่ะเปิดประตูนะคะให้กับพวกเขาด้วยตนเองเย่ต้านั้นนะคะจำฟ้านเสียนได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะก็ทักเลยนะคะว่าเป็นลูกชายของเย่ชิงเหมยนี่นาซึ่งเป็นเจ้านายหนุ่มของพวกเขานะคะที่นี่นะคะก็มีสมาชิกโอ้โหอยู่กันเยอะหลายสิบคนเลยนะคะคนในชิงยู่ถังนั้นเดินออกมาทั้งหมดหลังจากที่ได้ยินข่าวนี้ค่ะผู้จัดการเย่นั้นนำฟ้านเสียนไปที่ด้านหน้านะคะใน เอ่อถ้าเราเรียกแบบยังไงดีอะก็เหมือน reception เนาะล็อบบี้เออไปที่ด้านหน้านั่นแหละแล้วก็ขอให้ฟ้านเสียนนั้นไปเปิดผ้าคลุมผืนหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงหน้าแท่นบูชาออกค่ะฟ้านเสียนเดินเข้าไปเปิดอย่างงงๆนะคะหลังจากดึงผ้าออกแล้วเนี่ยก็เห็นป้ายบูชาวิญญาณของเย่ชิงเหมยตั้งวางเด่นอยู่นะคะหลังจากนั้นค่ะฟ้านเสียนก็จุดธูปไหว้ป้ายวิญญาณแม่นะคะเยตาเองก็คุกเข่าลงบนพื้นพร้อมกับคนอื่นๆอีกหลายสิบคนค่ะแล้วก็แสดงความเสียใจนะคะต่อการจากไปของเย่ชิงเหมยหวังชีเนียนของพวกเราตกใจมากที่รู้ว่าเอ้าเย่ชิงเหมยคือท่านแม่ของฟ้านเสียนค่ะทีนี้เมื่อเย่ตาให้คนอื่นๆนั้นแยกย้ายกันไปหมดแล้วนะคะเขาก็ได้พูดคุยกับฟ้านเสียนเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตค่ะก็มีเรื่องที่ว่าเย่ชิงเหมยนางได้บอกกับเย่ตาไว้แล้วว่าต่อไปเนี่ยหากนางเสียชีวิตลงลูกชายของนางจะถูกเรียกว่าฟ้านเสียนนะคะต่อมาหลังจากที่เย่ชิงเหมยเสียชีวิตเนี่ยจักรพรรดิชิงค่ะก็ส่งคนเข้ามาควบคุมดูแลสมาชิกเก่าของตระกูลเย่ทั้งหมดแล้วก็ไม่อนุญาตให้พวกเขานั้นนะคะออกจากเมืองหลวงเลยแม้แต่ก้าวเดียวค่ะเยตาก็ไม่ต้องการจะต่อต้านคำสั่งนั้นนะคะเพราะว่าเขาก็รอฟ้านเสียนอยู่ไงเพราะว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับฟ้านเสียนได้ในอนาคตค่ะจากนั้นเยตาก็เล่าเกี่ยวกับเย่ชิงเหมยอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะแบบเหมือนกับคนแก่เล่าเรื่องในอดีตนะคะประมาณว่าท่านเย่ชิงเหมยเนี่ยโอ้โหเก่งทางด้านดาราศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์เก่งทุกแขนงนะคะนางไม่เพียงแต่เก่งในเรื่องธุรกิจเท่านั้นยังสามารถเขียนบทกวีไว้ด้วยแล้วก็โชว์ด้วยนะคะ นางนั้นยังเขียนให้ข้าเลยตอนที่นางมีชีวิตอยู่ค่ะเยตาก็ให้คนไปยกเอาแผ่นป้ายนั้นมานะคะเก็บไว้อย่างดีค่ะเมื่อฟ้านเสียนเห็นนั้นเขาแทบจะหัวเราะลั่นเลยนะคะเพราะว่านั่นมันไม่ใช่บทกวีค่ะแต่ว่าเป็นเอ่อเพลงประกอบการ์ตูนเรื่องนายอำเภอแมวดำนะคะจากนั้นในละครเก๋มากค่ะเพื่อนๆเพลงขึ้นมาเลยนะ <laughs> แล้วฟ้านเสียนของพวกเราก็มีท่าแมวเหมียวตามมาด้วยนะคะเดี๋ยวไปตามดูกันในละครนะคะฉากนี้หัวเราะกาค่ะจากนั้นเยต้าต้องการช่วยฟ้านเสียนนะคะชดเชยเรื่องการขาดแคลนเงินยี่สิบล้านตำลึงในในคลังภายในนั่นแหละค่ะโดยเขาเสนอวิธีว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะให้แบบเหล่าบรรดานะคะเจ้าของธุรกิจในเครือข่ายของชิงยู่ถังทั้งหมดในเมืองหลวงนี่แหละรวบรวมเงินมานะภายในสิบวันนี้ได้ครบแน่นอนค่ะพวกเขานั้นรู้เคล็ดลับในการทำธุรกิจนะคะร้านค้าใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะไม่ให้เงินมาต้องรวบรวมมาให้แน่นอนอย่างเชื่อฟังค่ะแต่ฟานเสียนก็ปฏิเสธอย่างแข็งขันไม่เอาเขาไม่ต้องการใช้วิธีนี้เขาต้องการแก้ปัญหาใหญ่เนี่ยด้วยตัวของเขาเองเพราะว่าเขาไม่ต้องการทำให้ท่านแม่ของเขานะคะเย่ชิงเหมยต้องอับอายเพราะเขาผู้เป็นลูกชายค่ะฟานเสียนนั้นนะคะเพียงแต่ขอให้ท่านเย่ตาเนี่ยเอ่อให้รายชื่อเจ้าของธุรกิจหลักๆที่ใหญ่ๆในเมืองหลวงทั้งหมดเนี่ยแก่เขาเดี๋ยวเขาก็จะจัดการเองนะคะจากนั้นเข้าสู่ตอนที่ยี่สิบเจ็ดค่ะองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนั้นก็ไปหาหลี่อินลุยนะคะองค์หญิงใหญ่ค่ะเพื่อหารือเกี่ยวกับแผนการจัดการกับฟานเสียนคู่นี้ก็มี กิมมิคที่ทำให้พวกเราอมยิ้มนะคะก็คือคนหนึ่งก็ตำดอกไม้ไว้ต้มน้ำกินค่ะส่วนคนหนึ่งก็ถืออินทผลัมของชอบนะคะติดมือมาด้วยนะคะหลี่อินลุยเองขอบคุณหลี่เฉิงเจ๋อด้วยที่ไม่แบบว่าประกาศเรื่องราวการตายของหลินกงในงานแต่งงานของหลินหวานเอ๋อค่ะทางด้านของหลี่เฉิงเจ๋อนั้นก็ยิ้มเยาะนะคะแล้วก็เอ่ยขึ้นถึงเรื่องที่เขาเห็นว่าจักรพรรดิชิงนั้นชื่นชมฟ้านเสียนมากเลยแม้ว่าเขานั้นจะทำเรื่องยุ่งยากในงานอะไรแบบเนี้ยแต่ยังไงก็ตามงานแต่งงานของหลินหวานเอ๋อแล้วก็ฟ้านเสียนมันต้องเกิดขึ้นอยู่ดีนะคะก็คือองค์ชายรองต้องการจะบอกว่าเขาไม่ทำอะไรโง่ๆแบบนั้นหรอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟ้านเสียนนั้นยังคงได้สามารถเข้ายึดอำนาจทางการเงินในคลังภายในได้ค่ะหลี่เฉิงเจ๋อได้บอกอีกด้วยว่าเขาจะใช้เหตุที่มันเกิดการฆาตกรรมหลินกงเนี่ยในช่วงเวลาแบบรอให้วิกฤตสุดๆก่อนค่อยนำเรื่องนี้มาใช้นะคะจากนั้นนะคะหลี่เฉิงเจ๋อเนี่ยก็คาดเดาไว้เลยค่ะว่าองค์หญิงใหญ่หลี่อินลุยนี่แหละจงใจสร้างบัญชีเท็จขึ้นมาก็ทำให้เกิดการขาดดุลในคลังภายในมากกว่า ยี่สิบ ล้านตำลึงเขาเองก็กังวลว่าฟ้านเสียนนั้นจะไม่ยอมรับความยุ่งเหยิงนี้นะคะหลี่อินลุยเองก็ยิ้มแบบเออตูก็รู้ประมาณนี้ค่ะเออหลี่อินลุยก็ตัดสินใจนะคะบอกด้วยว่านางจะไม่กลับสินหยางในขณะนี้หรอกจะอยู่ในเมืองหลวงนี่แหละนางจะอยู่คอยผลักฟ้านเสียนอยู่ด้านหลังนะคะแหม แต่ละคนนะคะอ่ะจากนั้นกล้องตัดไปทันทีที่ฟ้านเสียนค่ะเขากลับมาที่คฤหาสน์ตระกูลฟ้านนะคะซึ่งตอนนี้ท่านเยต้าได้ส่งคนไปส่งรายชื่อของเหล่าบรรดาเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆในเมืองหลวงมาแล้วค่ะนี่เฉินผิงผิงเองก็รอฟ้านเสียนเช่นกันแล้วก็เตือนหวังชีเหนียนด้วยว่าปิดปากให้สนิทเลยนะเรื่องประวัติชีวิตของฟ้านเสียนเนี่ยคือเป็นลูกใครอะไรยังไงให้ปิดปากให้สนิทค่ะหวังชีเหนียนนั้นก็บอกนะคะรับรองกับเฉินผิงผิงว่าท่านไม่ต้องห่วงเขานั้นนะคะตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดีค่ะมีปัญหาทั้งทั้งหูทั้งตาเลยเขาไม่ได้ยินไม่ได้เห็นอะไรทั้งสิ้นนะคะในขณะเดียวกันค่ะจักรพรรดิชิงก็ต้องการให้ฟ้านเสียนนั้นนี่แหละใช้ชิงยู่ถังเนี่ยเพื่อที่จะเอาเงินชดเชยมาขาดแคลนในคลังภายในเนี่ยเติมให้เต็มแต่ฟานเสียนก็ปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวเลยนะคะด้วยความแบบหุนหันพลันแล่นเลยค่ะโอ้ฉากนี้จักรพรรดิชิงถึงกับเหล่ตามองฟานเสียนเลยนะคะแต่ว่าเมื่อฟานเสียนได้พบกับเฉินผิงผิงค่ะก็ได้รับการตักเตือนจากเฉินผิงผิงนะคะทั้งเฉินผิงผิงก็บอกเออฟานเสียนว่าผ่อนคลายก่อนในตอนนี้ให้คิดถึงเรื่องฮันนีมูนก่อนแล้วกันพาหลินวันเออไปฮันนีมูนนะคะหลังจากกลับมาแล้วเนี่ยคือเฉินผิงผิงเองก็จะช่วยหาทางชดเชยการขาดแคลนเงินในคลังภายในด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นฟ้านเสียนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะกลับไปพบจักรพรรดิชิงอีกนะคะไปรายงานจักรพรรดิชิงเพื่อขอลาไปฮันนีมูนก่อนค่ะพอพูดเรื่องฮันนีมูนจักรพรรดิชิงก็เห็นด้วยอย่างสุดใจเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าค่ะจักรพรรดิชิงการละครก็แบบแสดงความกังวลว่าเออฟานเสียนมันปัญหาใหญ่เลยนะเออยูอาจจะไม่สามารถระดมเงินได้ถึงยี่สิบล้านตำลึง จักรพรรดิชิงนั้นต้องการจะเอาสิทธิ์นะคะการควบคุมทางการเงินของคลังภายในนั้นมาอยู่ในมือค่ะเพราะว่าเขาก็ให้เหตุผลไปว่าโอ้ราชวงศ์ชิงกับเป่ยฉีเนี่ยโอ้ต่อสู้กันมายาวนานหลายปีเลยนะเงินนั้นหมดไปจากคลังเลยแล้วนอกจากนี้ยังมีเรื่องภัยพิบัติในสถานที่ต่างๆในแคว้นต้าชิงนี้อีกที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรงและจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วนเพื่อนำไปบรรเทาภัยพิบัติค่ะความยุ่งเหยิงของคลังภายในในตอนนี้ฟ้านเสียนเนี่ยไม่น่าจะรับไหวนะคะแต่ว่าฟ้านเสียนของพวกเราก็ยืนกรานที่จะรับช่วงต่อค่ะโดยให้สัญญาอย่างแข็งขันว่าเขานั้นจะเติมเงินในคลังให้เต็มและเขาจะต้องระดมเงินเพื่อบรรเทาภัยพิบัติให้ได้นะคะหากเขาไม่สามารถจะทำงานนี้ให้เสร็จสิ้นได้เขาก็เต็มใจที่จะรับโทษแล้วก็ส่งมอบคลังภายในคืนไปนะคะจักรพรรดิชิงก็ไม่สามารถจะมาต้านทานคำพูดอะไรของฟ้านเสียนได้ค่ะดังนั้นนะคะก็เลยยอมเอ่อยอมให้ฟ้านเสียนนั้นลองดูสักครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นภาพก็ตัดไปที่เฉินผิงผิงค่ะเฉินผิงผิงก็เออมีความพูดเปรยๆขึ้นมาว่าคือเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเย่ชิงเหมยนั้นทิ้งทรัพย์สินจำนวนมหาศาลเอาไว้ให้ฟ้านเสียนนะคะวันต่อมาค่ะฟ้านเสียนนั้นก็พาลิ้นวันเอ๋อนะคะฟ้านรัวรัวฟ้านซือเจ๋อไปที่ซางซานค่ะนี้เฉินผิงผิงเองก็ส่งจิงเกอนะคะไปเป็นผู้นำทหารม้าเหยฉีเพื่อคุ้มกันพวกเขาไปตลอดทางเลยนะคะฟ้านรัวรัวค่ะฝึกพากบในรถมาตลอดทางก็สร้างความหวาดเสียวหวาดกลัวให้กับฟ้านซือเจ๋อเป็นอย่างมากนะคะฟ้านซือเจ๋อกลัวเกินกว่าที่จะมอง <laughs> ที่จะมองดูมันได้ค่ะลินวันเอ๋อเองนะคะคือพวกเขานั่งบนรถม้าคนละคันกันนะคะก็คือฟ้านรัวรัวนั่งกับฟ้านซือเจ๋อหลินหวันเอ๋อนะคะนั่งกับฟ้านเสียนค่ะทีนี้ในรถม้าของหลินหวันเอ๋อนะคะหลินหวันเอ๋อเองก็กังวลก็คุยกับฟ้านเสียนว่าอืมเนี่ยมันงานงานมันยากมากเลยนะก็กังวลว่าฟ้านเสียนจะไม่สามารถหาเงินมาชดเชยในคลังภายในได้นะคะพอพูดถึงประเด็นนี้ค่ะฟ้านเสียนก็เลยตะโกนเรียกฟ้านซือเจ๋อผู้เป็นน้องชายนั้นให้ย้ายขึ้นมานั่งบนรถม้าคันเดียวกันกับเขานะคะแล้วทีนี้ฟ้านเสียนก็ขอให้ฟ้านซือเจ๋อนั้นหาวิธีหน่อยให้แบบเชิญเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ในเมืองหลวงเนี่ยมาที่ชางซานค่ะภาพตัดไปทันทีที่เหล่าบรรดาเจ้าของธุรกิจใหญ่ที่ตอนนี้ก็ไปอาบน้ำแล้วก็นวดนวดกันน่ะนะคะ <laughs> พวกเขาได้รับจดหมายเชิญจากฟ้านเสียนกันหมดแล้วทุกคนเลยค่ะแล้วพวกเขานั้นก็คุยกันนะคะประมาณว่าพวกเขาเข้าใจผิดค่ะคิดว่าฟ้านเสียนนั้นกำลังจะมาบีบบังคับให้พวกเขานั้นต้องจ่ายเงินยี่สิบล้านตำลึงนะคะจากธุรกิจที่พวกเขาทำนี่แหละเออเอาไปให้กับฟ้านเสียนค่ะก็จึงมารวมตัวกันนะคะไปที่สำนักงานอัยการนครหลวงค่ะเพื่อยื่นเรื่องร้องเรียนฟ้านเสียนเลยนะคะพวกเขาโวยวายที่สำนักงานอัยการว่าเนี่ยพวกเขานั้นจะให้แค่เงินของขวัญแต่งงานฟ้านเสียนเท่านั้นนะแต่ว่าไม่มีทางที่จะให้แบบขูดรีดเงินเอาไปเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะนี้ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะก็โวยวายกันใหญ่เลยในนั้นคือโวยวายแบบด่าฟ้านเสียนไม่เห็นด้วยนะคะคือทุกคนมีความกระตือรือร้นที่จะ ไปที่ซางซานเพื่อจับกลุ่มฟ้านเสียนค่ะ คือพวกนี้โกรธฟ้านเสียนอยู่แล้วเนาะเรื่องการตายของท่านไล่หมิงเฉิงนะคะ พวกนี้ก็เลยมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างยิ่งที่จะไปซางซานไปจับตัวฟ้านเสียนเลย เพราะว่าเข้าข่ายขุนนางทุจริตคอร์รัปชันเรียกเก็บเงินค่ะ นี่กล้องก็ค่อยๆแพนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ไปหาเจ้าเหอจงเหวยที่แบบยืนซ่อนตัวอยู่ ยืนเงียบเลยค่ะ อยู่ด้านหลังสุดนะคะ ซึ่งต่อมานะคะ เหอจงเหวยนั้นก็ขอให้ฟ้านซือเจ๋อนั้นเนี่ยเมื่อเอาจดหมายลับเนี่ยมาให้กับฟ้านเสียนด้วย โดยบอกว่าเออพวกเขานั้นก็กำลังจะไปจับกลุ่มฟ้านเสียนนะ นี่มีการ <laughs> ไอ้นี่ก็เหยียบเรือหลายแคมนะคะ นี่ในตอนนี้นะคะ ภาพตัดมาที่ฟ้านเสียนค่ะ ก็คือฟ้านเสียนก็เลือกใช้วิธีออกพันธบัตรรัฐบาลนะคะ แล้วก็ ขอให้ฟ้านซือเจ๋อน้องชายเนี่ยมาเป็นผู้บรรยาย อธิบายให้เจ้าของธุรกิจที่เชิญมาได้ฟังค่ะ ฟ้านซือเจ๋อเองเขาบอกเออเขากังวลว่าถ้าพูดอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่สามารถจะโน้มน้าวใจพวกนักธุรกิจพวกนั้นได้ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องกลับไปที่บ้านเนาะไปเอาไอ้ป้ายประกาศเกียรติคุณที่ได้รับจากจักรพรรดิชิ่งมานะคะ คือจะมาแสดงว่าเนี่ยฟ้านเสียนเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิในระดับแบบสุดๆเลยประมาณนี้นะคะ ต้องมีของเอามาช่วยด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ฟ้านซือเจ๋อก็เลยบอกว่าในช่วงแรกก็ขอให้ฟ้านเสียนนั้นขึ้นเวทีไปอธิบายแล้วก็พูดคุยกับพวกนักธุรกิจก่อนนะคะ เอาล่ะ นี่บรรยากาศทุกอย่างมันก็เหมือนงานสัมมนาเลยค่ะเพื่อนๆ ฟ้านเสียนขึ้นเวทีนะคะ กล่าวกล่าวกล่าวในตอนแรกเขาก็บอกว่าเออเขานั้นจะไม่รับของขวัญแต่งงานใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องเอามาให้เขานะคะ จากนั้นเขาก็เริ่มล้างสมองพวกนักธุรกิจเหล่านี้อย่างละเอียดเกี่ยวกับความหมายของความมั่งคั่งแล้วก็โอกาสในการพัฒนาของคลังภายในค่ะ จากนั้นก็พูดถึงสถานการณ์ที่จะต้องเตรียมเงินนะเอาไว้ ยี่สิบ ล้าน ซึ่งเขานั้นได้ออกพันธบัตรมาแล้วเนาะแล้วก็มีผลตอบแทนจากเป็นผลกำไรด้วยล่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะคะ แล้วก็ขอให้นักธุรกิจเนี่ยเหล่านี้สมัครใจที่จะซื้อค่ะในเวลาเดียวกันภาพตัดไปนะคะ ที่ท่านอาของพวกเราท่านอาอูจูไปหาฟานรัวๆค่ะ จากนั้นก็พานางไปยังนะคะ ที่อยู่เดิมของเขาแล้วก็เสนอตัวต้องการสอนฟานรัวๆถึงวิธีการใช้ปืนไรเฟิลค่ะ แล้วก็จะได้เอาไว้ปกป้องฟานเสียนนะคะ ฟานรัวๆตาเป็นประกายทันทีที่ได้ยินว่าต้องปกป้องฟานเสียนค่ะ นางก็ถามว่าปกป้องฟานเสียนจากอะไร ท่านอาอูจูก็บอกว่าจากเขานี่แหละ <laughs> เออแล้วก็อธิบายต่อนะคะ ก็เอาไว้ป้องกันจัดการกับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะคะ นี่ภาพก็ตัดไปที่เวทีค่ะ ฟานเสียนนั้นก็พูดอย่างชัดเจนแล้วก็ฉะฉานนะคะ แต่ว่านักธุรกิจก็เข้าใจว่าฟานเสียนนั้นกำลังใช้กลอุบายต่างๆเพื่อให้ได้เงินจากพวกเขาค่ะ พวกเขาก็ปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือเลยนะคะ ดังนั้นต่อมาค่ะ ฟานเสียนก็จึงต้องเปลี่ยนนะคะ ฟานซือเจ๋อกลับมาแล้วค่ะ ก็ให้ฟานซือเจ๋อนั้นขึ้นมานะคะ ขึ้นเวทีแล้วก็ฟานซือเจ๋อของพวกเราโอ้โหค่ะ พูดแบบพ่อค้าเลยนะคะ ทั้งโอกาสทั้งความมั่งคั่งมาเต็มเลย อธิบายประโยชน์แล้วก็ความสำคัญใน ระยะยาวนะคะของหนี้คงคลังแล้วก็ผลประโยชน์ที่จะได้จากการซื้อพันธบัตรรัฐบาลด้วยเงื่อนไขที่เข้าใจง่ายแล้วก็ยังนำเอาป้ายประกาศเกียรติคุณจากจักรพรรดิชิงมาเป็นหลักประกันเอาไว้อีกด้วยนะคะฟานซือเจ๋อนะคะขอให้นักธุรกิจทั้งหลายนั้นพักค้างคืนอยู่ที่ไอ้ภูเขาซางซานเนี่ยก่อนนะคะก็หลังจากนี้ก็ไปตัดจบที่ภาพนะคะโชว์ปืนค่ะ <laughs> โชว์ปืนของท่านอาอูจูนะคะคุยกับทางด้านฟานรัวๆอยู่แล้วก็ตัดจบในตอนที่ยี่สิบเจ็ดไปเลยนะคะอุ้ยตอนนี้เรื่องราวกำลังไปอย่างรวดเร็วแล้วนะคะก็เหลือไม่ถึงอะไรนะไม่ถึงสิบตอนแล้วเพื่อนๆจะจบซีซั่นสองแล้วนะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ